เอานะฮะก็กราบสวัสดีหมู่เพื่อนหมดทุกคนอ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BankMobile Laos Channel สำหรับวิดีโอนี้เราจะพาทุกคนมาเบิ่งวิธีการปลดล็อกอ่า Gmail ของ OPPO ทุกรุ่นกันเลยนะฮะบ่ว่าจะเป็น OPPO เอ หนึ่ง แปด เอ หนึ่ง เจ็ด เอ หนึ่ง เจ็ด เค เนาะแล้วก็ OPPO รุ่นอื่นๆเนาะก็สามารถที่จะใช้วิธีนี้ได้หมดทุกรุ่นกันเลยนะฮะอ่าก่อนไปรับชมคลิปเนาะอย่าลืมให้ทุกคนเนาะกดไลค์กดแชร์อ่ากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะฮะที่สำคัญ อย่าลืมเนาะกดปุ่มสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของพวกเรานะฮะก่อนอื่นหมดให้เราไปเชื่อม Wi-Fi กันก่อนนะฮะหลังจากนั้นกด next นั่นเองฮะแล้วก็ทีนี้เรามาเบิ่งเนาะว่ามัน Gmail มันเป็นแบบใดเนาะก็คืออ่าการที่ว่าโทรศัพท์ของเราติด Gmail มันจะเป็นอ่าลักษณะนี้เนาะมันจะมีบอนให้เราป้อนรหัสนะฮะแบบนี้นะถ้าว่าเราจื่อรหัสหน้าจอเนาะเราสามารถที่จะป้อนรหัสหน้าจอใส่ได้เลยนะฮะ ถ้าว่าเราบ่จื่อรหัสเนาะเราก็สามารถที่จะอ่ากดย้อนกลับเนาะแล้วก็ไปที่หน้า Wi-Fi แล้วก็ให้เราไปที่รูปตัว i เนาะหรือว่าเอิ้นว่าเป็น information ของอันน่ะ Wi-Fi เนาะแล้วก็ไปที่ คิว อาร์ code scan เนาะแล้วก็มาเปิดตัวนี้เนาะหลังจากนั้นมาคลิกอ่ารูปไข่ปลาสามอ่ารูปไข่ปลาด้านเทิงนี้เนาะคลิกแล้วก็คลิกแชร์เนาะหลังจากนั้นมันจะให้เราเลือกเนาะว่าเราจะแชร์ไปบ่อนใดให้เราคลิกไปที่ข้อความนั่นเองนะฮะแล้วก็มาพิมพ์คำว่า สองศูนย์เก้า เนาะอ่ะพิมพ์ข้อความที่ที่เราจะส่งไป สองศูนย์เก้า แล้วก็มาหาเลือกข้อความด้านลุ่มนี้เนาะให้เราพิมพ์คำว่า w w w เนาะหรือว่า w w อ่าแล้วก็ youtube dot com เนาะอ่า youtube dot com แล้วก็กดส่งเนาะทีนี้ให้เรามาเปิด ยู อาร์ แอล ตัวนี้เนาะแล้วก็มันจะเด้งเข้าหน้า YouTube เนาะให้เราทำการอ่าไปที่รูปคนตัวนี้เนาะแล้วก็ไปที่ Setting แล้วก็เลื่อนลงมาอ่าคลิก About เนาะหลังจากนั้นให้เรามากด YouTube Term of Service เนาะของ YouTube นั่นเองฮะแล้วก็ไปเลือก Google Chrome หรือว่า Browser ของ OPPO ก็ได้เช่นกันนะฮะหลังจากนั้นให้เรามาคลิก No Thanks เนาะหรือว่าไม่เป็นไรอ่ะหลังจากนั้นพิมพ์อ่ะคำว่า V N ROM เนาะตัว V ตัว N ตัว R ตัว O ตัว M เนาะ V N ROM แล้วก็เลือกอ่า V N ROM slash bypass เนาะแล้วก็หลังจากนั้นไปที่ setting อ่าให้เราไปที่ setting แล้วก็เลื่อนลงมาเนาะหาคำว่าอ่า home screen and lock screen เนาะ แล้วก็ไปที่อ่า Home Screen แล้วก็กดตูมันมีจะมี สี่คูณสี่เนาะแล้วให้เราคลิกตัวนั้นเข้าไปเนาะมันจะพาเราเข้าหน้าหลักเนาะ แล้วก็ให้เราไปเลือกตัวนี้เนาะเลือก Clone Phone เนาะหรือว่า OPPO Clone Phone นั่นเองเนี่ย แล้วก็มาหาโทรศัพท์อีกเครื่องนึงเนาะ อ่า โทรศัพท์อีกเครื่องนึงให้เราไปดาวน์โหลดแอป Clone Phone ตัวนี้เนาะ อ่าเดี๋ยวเราไป setting อ่าแอป Clone Phone ของ OPPO ที่ว่าเป็นเครื่องใหม่หรือว่าเครื่อง ที่ติดล็อก กันก่อนฮะ อ่าไปที่ this is new อ่า device เนาะหรือว่านี่คืออุปกรณ์ใหม่ เครื่องใหม่เนาะ อ่าแล้วก็ มามาโหลดเนาะหรือว่ามาดาวน์โหลด อ่า OPPO Clone Phone เนาะ อ่ะพิมพ์คำว่า OPPO Clone Phone อ่า ทีนี้ให้เราคลิกดาวน์โหลดเนาะในการดาวน์โหลดนี่มันจะใช้เวลาน้อยนึงเนาะแต่ว่าเราจะทำการ speed มันเพื่อบ่ให้อ่ามันเสียเวลาในการที่เราไปอ่าดาวอ่า ดาวน์โหลดแอปตัวนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวมันจะทำการติดตั้งเนาะหลังจากมันติดตั้งได้เนาะ ให้เราอ่ากดเปิดเนาะ อ่าแล้วก็กดยอมรับเนาะแล้วก็ไปตั้งค่าต่างๆเนาะ การอนุญาตหรือว่าการเข้าถึงอ่าข้อมูลต่างๆเนาะให้เรา ไปกดอ่าเปิด ทุกอันเนาะอ่ะ Clone Phone ตัวนี้เปิดเนาะ แล้วก็คลิกเข้าไปมันจะให้เราตั้งค่าให้เราทำการเปิดเนาะ อ่าแล้วก็กดตกลงอ่าไปที่การตั้งค่าอีกเช่น เก่าเนาะ แล้วก็กดอนุญาตขณะที่ใช้แอปเนาะ แล้วก็ทำการอนุญาตไฟล์ต่างๆเนาะแล้วก็อนุญาต ทีนี้มันจะให้เราสแกนเนาะให้เรากดอ่ายกโทรศัพท์ของเรามาสแกนโทรศัพท์เครื่องใหม่เนาะหรือว่าเครื่องที่ติด อ่าล็อก Gmail นั่นเองฮะ อ่าทีนี้ให้เราทำการ อ่ามันจะทำการอ่า เกี่ยมข้อมูลเนาะ ที่ว่าเราจะทำการโคลนโทรศัพท์ของเราเนาะหรือว่าการย้ายข้อมูลต่างๆนี่เนาะให้เรามาติ๊กออกเนาะ อ่าย้ายเฉพาะแต่แอปอันเดียวเนาะบ่ว่าจะเป็น WhatsApp หรือว่า อ่าแอปพลิเคชันอีหยังก็แล้วแต่เนาะที่ว่าเราสามารถย้ายได้เนาะ อ่าให้เรามาติ๊กออกเนาะเดี๋ยวเราติ๊กออกกันก่อน เดี๋ยวเราจะย้ายโปรแกรมเนาะหรือว่าโปรแกรม อ่าเดี๋ยวเราจะย้าย SnapTube เนาะ อ่ะ อ่า Lazada ก็ได้เนาะอ่าเดี๋ยว Lazada มันมีขนาดใหญ่เนาะเราจะเลือกเอาตัวที่ว่าขนาดน้อยกว่าหมู่เนาะ อ่าเลือก SnapTube เนาะก็ได้เนาะหรือว่าแอปหยังก็ได้เนาะที่ว่าเราดาวน์โหลดมาให้เราทำการ กดย้ายเนาะหรือว่าการโคลนนั่นเองฮะ แล้วมันก็จะทำการย้ายข้อมูลของเราเนาะไปที่เครื่องใหม่เนาะให้ตัวนี้เสร็จสิ้นเนาะแล้วก็กดออกเนาะ ถือว่าโทรศัพท์อันนี้หมดประโยชน์แล้วเนาะให้เราทำการอ่ารอท่าเนาะมันจะทำการอ่ารับไฟล์เนาะแล้วก็ให้เราไปที่ Done เนาะหรือว่ากดอ่าสำเร็จเนาะแล้วก็มันจะให้เราตั้งค่าต่างๆเนาะเราก็กดตามที่ว่าข้าพเจ้าได้หรือว่าเราได้ทำการกดในวิดีโอนี้เนาะให้เราคลิกตามเราได้เลย ให้เจ้าคลิกตามเราได้เลยเนาะเพียงเท่านี้เนาะก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นเนาะสำหรับการปลดล็อก Gmail ของ OPPO ทุกรุ่นกันเลยนะฮะขอขอบใจ